อร์เซนเซอร์
รอบแล้วยังไม่ได้ใช้เลย
Happy birthday to
ทุกเช้าเลย
Happy birthday to you.
อ่ะคนต่อไป
Happy birthday, dear Minoru-san.
นั่นแหละ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ใจคนสุดท้ายหน่อย
Happy birthday to you.
ไซโยนาระ
Happy birthday, dear Minoru-san.
เยอะแล้วไม่ไม่จำเป็นต้องไม่เยอะ ใช่เขาไม่ใช้ตังค์อยู่แล้ว
จ้าวันนี้รู้สึกจะรูดไปแสนกว่า งงงงยังไงก็ไม่รู้คนโทรศัพท์มาหาอาดแอนสี่หมื่นยังอันนี้แสนกว่านี่จะเหลือไหม
เอาเอาตังค์แล้วเหรอ
คุณเล่นนะ
ของขวัญล่ะ
ไม่โชคดี
ของขวัญให้ตั้งแต่เมื่อวาน
อ้าวทำไมไม่ให้วันนี้วันนี้มันเกิดเงินเงินทั้งหมดนี่คือของอีหมดเลยเหรอ
อ้าวอ้าว ถูก
อ๋อไม่ใช่ธรรมดานะ
Happy birthday to you ยาฮู
อีอี อวยพรหรือยังล่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
อวยพร
ไม่เจ็บไม่ป่วย อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปนานๆนะจ๊ะ
Happy birthday to you
หลานเลี้ยงลูกเลี้ยงเรา
อ้าว
ยาฮู
มา ไม่ใช่ อ่ะ เอาไปอีกอย่าง
ไอ้นี่เนียนตลอดไอ้นี่เนียนตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้มปลาไปกินนะ
Happy birthday to you ตัดเค้กกันเลยนะคะ
ยังไงของดีอ่ะ
เหมือนมีดอ่ะ
เอาไม่มอบเพชรก่อนล่ะ
เอง
แค่บอกว่ารักนะทุกคน
พี่ไปเปิดประตูให้พ่อก่อน
พ่อมาแล้ว
รักเจ๊นะ
เอาพ่อมา พ่อรู้เวลาเนาะ
อุ้ยวันนี้ผมหอมด้วย
เรารักกันทุกวัน
โอเค
โถจิกอยู่ นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละ
Happy birthday นะคะ
เป็น
เราจะ Happy birthday เอ้ย ไม่ใช่ถ่ายภาพหมู่กันนะคะ
เอากล้องใครคะนะคะไหมมันตันนะ
เออ
ถ่ายภาพหมู่กันนะคะ
หยุดเถอะ
ให้แต่ผู้ใหญ่กินก่อน
ต้อง ต้องแบ่งพี่
สองคนหนึ่งชิ้น ให้แต่เด็กๆก็ได้
อันนี้แล้วถูกแล้ว
เออเออ
พอไหม
นี่แหละ
พอไหมลูก
สับแม่สับ
นี่แหละ นี่แหละ
สับละเอียดไหมคะ
พอไหมคะ
ทั้งหมดมีกี่คน
ครบเลย
ทั้งหมดมีกี่คน
เท่ากันทุกชิ้นด้วย
วันนี้มีกี่คนคะ สวยนะคะวันนี้
เห็นไหมได้ความศิลปะ
นุสมนุษ
โอ้โหเละ
โอ้โห
ใครใครเป็นคนตัดอ่ะ
รับประทานนะ
เอาไปดูก่อนประตูไว้หลังเลย
ใครตัดอ่ะ คนหนูไป
เออ
เค้กกันหน่อยนะคะ
อันนี้ เห็นไหมเนี่ยเขาจะให้บางๆเห็นไหม
เอ๊ ชนเค้กกันหน่อยนะจ๊ะ
วันที่สองรวยทุกคนนะจ๊ะ
เจ้าคุณเลย
วันที่สองรวยทุกคนนะจ๊ะ
บางสุด
วันที่สองเลขอะไรดีล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนี้เว้ยฝั่งนี้เล็ก
อ้าวไม่ใช่วันที่หนึ่งเหรอ
นี่บางสุดสี่หนึ่งมาบอกบัตรคิว
วันที่สอง
เฮ้ย แต่
อาจารย์เซ็งๆด้วย
ปีเนี้ย
ชิงกระเป๋า
รวยเยอะกว่าเขา
หลวงปู่อายุเก้าสิบสอง
ถ้าบางๆเห็นไหมมีคนลุม เก้าสิบสองอะค่ะ ไปแล้วเด้อ
กิน
อร่อยแล้ว เลขอันแน่เลยอี
หลวงปู่สมศักดิ์
อร่อย.